Yeah ใต้ดินใต้ดิน Yeah กูก็เป็นแค่ตุ่นใต้ดิน เจ้าของก็เลยหามันให้กิน ไม่รู้ว่าจะกินมันไปทำไม อยากกินข้าวเหมือนคนอื่นนั่นไงตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่เป็นแค่ตุ่นธรรมดาอยากหาตุ่นตัวเมีย แต่ก็ไม่เจอสักที เพราะว่าเจ้าของบ้านนั้นขี้เกียจเสียเงินนั่นไง ไม่ได้มีอะไรที่จะมาสนใจ ผมก็เป็นแค่ตุ่นที่อยู่ใต้ดินนั่นไง แต่ผมก็โดนจับมาทำเป็นอาหารนั่นไง
เพราะว่ามันเป็นเหตุที่ความหิว เพราะว่าอึดเวียกกันนั่นไง ไม่รู้ว่าจะกินอะไร เห็นตัวตุ่นก็เลยอยากกินนั่นไง เพราะว่าหามันมาให้กินแม่ก็ชอบด่าว่าไปขโมยของคนอื่น และก็บอกว่าเขาจะเอาตำรวจมาจับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครมาจับ เพราะว่าตุ่นนั้นมันชอบกินแต่มัน ถ้ามันกินอย่างอื่นเป็นก็คงจะเอาให้มันกิน
แม่เพจที่มา
แต่สุดท้ายไม่รู้จะเอาอะไรให้มันกิน
ก็แค่มัน ถุง หนึ่งเงินยากอะไรกันเคียกูโดนด่าทุกวันมึงขโมยมา กูลายตา กูหิวข้าว กูเลยต้องจับมันกินทำอาหารให้แม่กินทำอาหารให้แม่แดกกูลายตากูลายตา หิวข้าวแทบแย่แต่ว่ากูทำไมกูหิวข้าวกูหิวข้าวกูหิวข้าวกูลายตา